สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
สิทธิรัตน์ครับ
คุณธีรัตน์เหรอคะ
สิทธิรัตน์ครับ
คุณสิทธิรัตน์สวัสดีค่ะ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อบอยครับ
คุณบอยนะคะ ค่ะ ปัจจุบันเรียนคอร์สอะไรอยู่คะ
เรียน N3 ครับ
ค่ะ ตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานอยู่ครับ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ผมเป็นวิศวกรครับ อยู่บริษัทเอกชน
แล้วทำไมถึงชอบภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ
พอดีผมมีหัวหน้าเป็นคนญี่ปุ่นครับต้อง contact งานภาษาญี่ปุ่นตลอด
อ๋อค่ะ
บางครั้งใช้ล่ามแล้วล่ามเขาไม่เข้าใจศัพท์เทคนิค หัวหน้าผมบางครั้งก็ต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษใส่ผม ผมก็เลยคิดว่าเรามาเรียนภาษาญี่ปุ่นดีกว่าเพื่อจะได้ติดต่อกับหัวหน้าได้ง่ายขึ้น
เป็นวิศวกรอยู่บริษัทอะไรคะ
อยู่มิตซูบิชิครับ
มิตซูบิชิ งั้นขอเรียนถามถึงคุณบอยนะคะว่าทำไมถึงได้อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์คะ
จริงๆผมก่อนที่จะมาเรียนนะครับผมเก็บข้อมูลมาหลายที่แล้ว แล้วมีผมไปอ่านคอมเมนต์จากลูกศิษย์ของอาจารย์แต่ละที่แต่ละที่ เขาบอกว่าที่เนี่ยสอนดีมีเทคนิคเยอะแล้วก็ ชอบสอนเกินเวลา ผมก็เลย ตัดสินใจมาเรียนที่นี่แล้วมาเรียนวันแรกอ่ะผมประทับใจตรงที่ว่า อาจารย์บอกเทคนิคหลายๆอย่างที่ผมข้องใจตอนที่ ผมตอนนั้นส่วนมากตอนที่ผมอยู่บริษัทอ่ะผมจะมีคน ติว ติวเกี่ยวกับภาษาเนี่ยให้อยู่แต่บางคำถามอ่ะเขาจะตอบผมไม่ได้ แต่ผมจะไม่ได้คำตอบจากอาจารย์แบงค์นี่แหละครับแล้วก็ อันที่สองที่ประทับใจก็คือสอนเกินเวลาเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจารย์ทุ่มเทมาก ก็เลย ติดใจที่จะมาเรียนกับอาจารย์
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วการที่อาจารย์มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งคุณบอยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับเป็นการทดสอบ ความสามารถของเราดีว่าเนี่ยเราต้องมี active ขนาดไหนหรือว่า จะต้อง ปิดจุดด้อยของเราตรงจุดไหนบ้าง
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะคุณบอย
ก็ดีครับผม รู้สึกว่าเป็นกันเองดีครับ ไม่กดดัน
คุณบอยมีอะไรฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
จริงๆผมคิดว่าอาจารย์ทำ ไอ้เรื่องการเรียนการสอนอาจารย์ทำมาดีแล้วครับแล้วก็ การเป็น ไอ้ เรื่องเกี่ยวกับ การเป็นกันเองนะครับอาจารย์ก็ทำมาดีแล้ว คือไม่มีคอมเมนต์อะไรครับคือดีทุกอย่างแล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณบอยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม